สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie inverter ยี่ห้อ SUOER สีแดงนะครับ รุ่น หนึ่งพัน วัตต์ หรือว่า หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าช็อตทางฝั่ง เอ ซี นะครับ Error ไม่ run เบรกเกอร์ trip นะฮะ ก็เดี๋ยวมาแกะเช็คกัน นี่เป็นโน้ตที่มาครับฝั่ง เอ ซี ช็อตเบรกเกอร์ทริปแต่ฝั่ง ดี ซี ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะดูนะครับ อืม คือตอนเนี้ยนะครับ ผมลองจ่ายไฟ ดี ซี เข้าทดสอบเปิดดูนะฮะ มันมีอาการผิดปกตินะครับ ก็คือไฟสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันติดค้างทั้งสองดวงเลยนะครับ อาการในลักษณะนี้เหมือน MCU จะมีปัญหาด้วย เดี๋ยวลองผมจะลองต่อจอเข้าไปดูนะครับ ว่าจอมันทำงานหรือเปล่า ถ้าต่อจอเข้าไปแล้วจอจอไม่ขึ้นไม่ไม่แสดงผลเนี่ยแสดงว่า MCU มันมีปัญหานะฮะผมวัดในส่วนของไฟเลี้ยงและไฟเลี้ยงปกตินะครับ นี่นะครับ จอมันไม่แสดงผลนะครับ คือแบบนี้มีปัญหาในส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยนะฮะ คือทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยลูกค้าแจ้งว่าเบรกเกอร์มันทิปก็คือฝั่ง เอ ซี เนี่ยมี MOSFET ช็อตนะครับแต่คือถ้ามันเป็นอาการแบบเนี้ยไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับ ถึงเราซ่อมฝั่ง เอ ซี ไป มันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เพราะไมโครคอนโทรลเลอร์มันไม่ทำงาน จอไม่แสดงผล ไฟสองดวงติดค้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คงจะซ่อมไม่ได้นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียซ่อมไม่ได้นะฮะ นี่นะครับสำหรับตัว grid สีแดงเนี่ย เจอเยอะมากนะครับสำตัว MCU หรือไมโครคอนโทรลเลอร์เสียนะครับว่าจะเป็นรุ่นสามร้อยวัตต์ก็เจอมาแล้วนะฮะรุ่นหกร้อยวัตต์ นะครับแล้วก็รุ่น หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยเยอะมาก ไมโครคอนโทรลเลอร์เสีย ซ่อมไม่ได้นะครับ อะไรมีตัวนี้มีนะฮะ ไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นเบอร์ อ่า พี ไอ พิก สิบหก เอฟ แปดแปด นะครับมีขายตัวร้อยกว่าบาทนะครับเครื่องตัวโปรแกรม ไอ ซี ผมก็ซื้อมาแล้วที่ขาดอย่างเดียวก็คือตัวเฟิร์มแวร์นะครับตัวเฟิร์มแวร์ที่จะเอาเขียนเข้าไปใน ไอ ซี เนี่ย ผมไม่มีแล้วก็ยังหาไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่สามารถที่จะซ่อมอาการนี้ได้ นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วอาการเนี่ยมันเป็นอาการที่ ซ่อมไม่ยากนะครับ แต่มันยากตรงที่ว่าเราจะหาเฟิร์มแวร์จากไหนมาเขียนมันเพราะบริษัทเขา เขาเขามีขายนะฮะตัว ไอ ซี แต่ผมไม่รู้จะติดต่อยังไงคือก็ขายพร้อมโปรแกรมนะครับ หมายถึงว่าเราถ้าเราอยากต้องการต้องการที่จะซ่อม นะครับก็สั่งที่บริษัท SUOER เลยเขาก็จะส่ง ไอ ซี มานะฮะเราก็มาเปลี่ยน ไอ ซี ก็ใช้ได้เลยเขาจะโปรแกรมตัว ไอ ซี มาเรียบร้อยแต่ว่าตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยเขาไม่ขาย นะครับเขาไม่ขายตัวเฟิร์มแวร์เขาจะขาย ไอ ซี เพื่อนๆถามว่า เราสามารถที่จะก๊อป ข้อมูลออกมาได้ไหม นะครับ สามารถที่จะก๊อปข้อมูลจาก ไอ ซี เครื่องที่ยังดีอยู่ออกมาได้ไหมผมบอกบอกได้เลยว่าไม่สามารถที่จะก๊อปได้นะครับ เพราะว่า ไอ ซี พวกเนี้ย ในขั้นตอนการโปรแกรมนะครับเมื่อโปรแกรมเสร็จเขาจะล็อกตัว ไอ ซี อย่างถาวรนะฮะ คือไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วนะครับเขาจะสั่งล็อก ระบบป้องกันคือสั่งล็อกตัว ไอ ซี โปรแกรมเสร็จปุ๊บ ตัวโปรแกรมจะไปตัด ลายวงจรลายหนึ่งในตัว ไอ ซี นะครับให้ขาดออกจากกัน พอมันตัดไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อได้ ไม่สามารถที่จะต่อได้เราก็ไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลออกมาได้แล้วนะครับหรือไม่สามารถที่จะเขียนกลับไปได้แล้ว อ่าประมาณนั้นนะครับ จะทำได้ก็ก็คือเราต้องเอาตัวในส่วนของเปลือกหุ้มดำๆเนี่ยออกนะฮะเขาจะมีบริษัทที่รับก๊อปก็คืออาจจะใช้เลเซอร์ใช้ เครื่อง ซี เอ็น จี เลยเลาะมันออกนะฮะแล้วก็ต่อลายไอ้วงจรเล็กๆเนี่ยที่มันขาด ที่ที่ในขั้นตอนการโปรแกรมมันมันถูกตัดออกเนี่ยต่อเข้าหากันนะครับแล้วก็ก๊อปไฟล์ออกมาแล้วก็อาจจะเอาไฟล์มาแก้ไขนิดหน่อยสามารถ อ่า ก๊อปปี้สามารถเอาไปเขียนลงตัวอื่นได้นะฮะ แบบนี้ถึงจะทำได้นะครับแต่ว่าอยู่ๆเราจะเอา อ่า เครื่องโปรแกรมไปเสียบแล้วก๊อปมันออกมาไม่สามารถทำได้นะฮะก๊อปก๊อปมาได้แค่บางส่วนนะฮะไม่ใช่ว่าก๊อปไม่ได้บางส่วนแต่ว่าในส่วนของโค้ด ไม่สามารถที่จะก๊อปมันออกมาได้ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นอกจากว่า อยากจะซ่อมจริงๆก็ท่านใดลองหาข้อมูลดูนะฮะติดต่อไปที่บริษัท SUOER แล้วสั่ง ไอ ซี มาหรือว่าท่านเจ้าของเครื่องลองดูนะครับผมไม่มีช่องทางการติดต่อเหมือนกันไม่มีข้อมูลว่าจะติดต่อเขายังไงนะครับติดต่อสั่ง ไอ ซี มาแล้วก็เอามาเปลี่ยนก็จะใช้ได้เลย นะฮะ ซึ่งในกรณีนี้สำหรับเครื่องนี้ก็ ก็คงต้องประกอบกลับเข้าที่นะครับ อาการนะฮะ ไฟค้างสองดวงหน้าจอไม่แสดงผลแต่มีไฟ background มีไฟพื้นหลังขึ้นนะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์มีปัญหา แล้วก็ช็อตทางฝั่ง เอ ซี ด้วยนะฮะถ้าซ่อม ถ้าต้องซ่อมก็คือต้องซ่อมทางฝั่ง เอ ซี แล้วก็เปลี่ยนไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แต่ในกรณีนี้ไมโครคอนโทรลเลอร์ผมไม่สามารถที่จะ ซ่อมได้ ก็เลยไม่ซ่อมทางฝั่ง เอ ซี เพราะซ่อมทางฝั่ง เอ ซี ไปก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ คลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ